สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตีหรือว่าอาจารย์เทียนชัยนะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติ ในช่วงนี้ยังไม่ได้ออกบูธนะครับ ก็อยู่ที่บ้านก็จะนำสินค้าเข้าใหม่ นะครับ จะว่าเป็นสินค้าก็ได้จะว่าเป็นพระพุทธรูปก็ได้นะครับ เป็นพระพุทธรูปหยกสินค้าเข้าใหม่ที่ของทางร้านน้ำหนึ่งรัตนชาตินะครับ ก่อนที่จะไปแนะนำ หยกต่างๆ เป็นพระพุทธรูปก็ดี นะครับหยกบางท่านถาม หยกมีกี่สี โดยหลักนะครับหยกมีทั้งหมดประมาณ 13 เฉดสีนะครับ เช่นอันนี้นี่คือหยกขาว อันนี้คือหยกขาว อันนี้จะเป็นออกเขียว ขาวอมเขียว นะครับ อันนี้เป็นขาวอมเขียว อย่างเช่นปีเสียตัวนี้ชุดนี้นะครับ เป็นขาวอมเขียว อันนี้เป็นหยก หยกสีฟ้าหรือว่าเช่นบลู นะครับ แล้วก็หยกมีหลายหลายตระกูลนะครับ จะมีอันนี้เป็น green อันนี้เป็นหยกออกสีแอปเปิล นะครับ เป็นต้นแบบนี้ แล้วก็อันนี้หยกเขียวดำ อันนี้จะออกเขียวดำ นะครับ อันนี้เป็น แล้วก็อันนี้หยกน้ำผึ้ง โดยหลักๆ โดยหลักนะครับหยกก้อนหนึ่งสีเขาจะไม่เท่ากัน จะมีเข้มบ้างอ่อนบ้าง นะครับ ในชิ้นเดียวกัน นะครับ อันนี้วันนี้ก็นำมาแนะนำให้ฟังกันเล่ากันบางหลายท่านจะถามในสงสัยหยกมีกี่สีมีกี่แบบ โดยเฉพาะคนไทยจะเข้าใจว่าหยกมีเฉพาะสีเขียว จริงๆไม่ใช่นะครับ มีทั้งมีขาวมีเขียว มีอมเขียวนะครับ เขียวเข้มๆนะครับอย่างเงี้ยทางคนจีนเขาเรียกว่าหยกจักรพรรดิเลย ถ้าเขียวออกจนดำเลยนะครับ แล้วก็หยกจะมีอยู่สองเนื้อโดยประมาณ มีเนื้อแก้วกับเนื้อเทียน เนื้อแก้วก็คือเนื้อที่ใสเลย ทะลุมองทะลุได้ อย่างเช่นปีเสียแบบนี้นะครับเนี่ยเนื้อแก้ว ไฟเขาจะทะลุเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเทียน เนื้อเทียนก็จะขุ่นๆหน่อยนึง อย่างเงี้ยครับ โดยประมาณ อันนี้ก็เนื้อแก้วผสมเนื้อเทียนแล้วครับเพราะแสงไฟค่อนข้างจะทะลุเลย นี่คือความรู้ใหม่ที่คนไทยเรายังไม่ค่อยเข้าใจ นะนึกว่าเป็นหยกจะต้องสีเขียวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็หยกจะมีหลายตระกูล ชื่อจะเรียกแต่ละสถานที่ไป อย่างเช่นหยกแบบนี้ก็เรียกว่าหยก พม่าเหมือนกันหยกเขียวอินเดีย นะครับ อันนี้ก็เป็นหยกประเภทหนึ่ง อันนี้ก็เป็นหยก ขาวออกม่วงอมม่วง โดยเฉพาะหยกเนื้อนี้จะค่อนข้างจะหายาก โดยหลักนะครับหยกจริง ๆ เนื้อเขาจะไม่เท่ากัน มันจะมีเส้นหยกอย่างเงี้ยครับ เส้นเงี้ยเป็นมาประมาณนี้ หยกก้อนหนึ่งที่จะเท่ากันเลยค่อนข้างจะหายาก ถ้าเท่ากันเลยจริง ๆ ราคาจะค่อนข้างสูงเลยครับ อย่างองค์พระนี้ก็เป็นขาวออกม่วง หยกจะสวยอย่างไรก็ต้องมีตำหนิ จะต้องมีจุดมีนะฮะมีจุดต่างๆ เป็นตำหนิธรรมชาติที่เขาเกิดขึ้น นะครับ อย่างองค์นี้เหมือนกัน ขาวเลย แต่ก็ยังมีตำหนิออกเป็นจุดดำๆเป็นต้นนะฮะ อันนี้เป็นหยกออกขาว นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งบางคนก็ถามไปเห็นหยกหลาย ๆ ที่สวยๆงามๆแบบนี้ แบบนี้ อันนี้เป็นหยกขาว แต่เป็นหยกอัด ใช้เครื่องอัดนะครับเอาผงหยกนี้แหละมาอัดทำขึ้น แล้วก็ใช้เครื่อง ในการเจียให้เท่ากัน สังเกต2องค์นี้จะเท่ากันเลย นะครับ แบบเดียวกันเหมือนกัน แต่คนละขาก็อาจจะคนละฝั่ง แต่พิมพ์เท่ากันละอันนี้ทรงเท่ากัน อันนี้ใช้เครื่องแกะ แต่ถ้าใช้พวกมือเป็นงานฝีมือพวกนี้จะไม่อ่านอย่างนี้ฮะ จะยังไงแกะยังไงก็ไม่เท่า จะมีขาดบ้างเกินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้เป็นหยกในเบื้องต้นที่มาเอาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟัง โอกาสสินค้าใหม่หรือ รูปเหมือน องค์พระพุทธรูปก็ดี รูปเหมือนของปีเสียก็ดี นะครับ สินค้าที่เข้าร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติในช่วงนี้ก็บางส่วนนะครับที่เข้ามาแล้วก็ส่ง ให้กับลูกค้าเพราะลูกค้ามีออเดอร์มานะครับ ก็ส่งไปพอสมควรละระดับหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็ขอแนะนำ หยกเป็นพระพุทธรูปนะครับ โดยเฉพาะองค์แรกองค์นี้ อันนี้เป็นหยกขาวออกม่วง อมม่วง ขาวอมม่วง นะครับ อันนี้เป็นทรงมารวิชัย หน้าตักองค์นี้ หน้าตักองค์นี้ก็อยู่ประมาณอยู่7นิ้ว ประมาณ6นิ้วครึ่ง ความสูงอยู่ประมาณ9นิ้วครึ่ง นะครับ อันนี้ขาวม่วง นะครับอันนี้หยกขาวม่วง ขาวม่วงเป็นหยกที่ค่อนข้างจะหายาก ทางร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติคือการซื้อแบบสุ่ม นะครับเจอแบบไหนเราซื้อหมด นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปตั้งใจซื้อแบบอยากได้บกขาวม่วงเลย ราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้องค์นี้ก็อยู่ประมาณ8นิ้วเอาวัดแบบนี้นะประมาณนี้นะครับ8นิ้ว ทำไมบอกบางองค์ก็7นิ้วบางองค์8นิ้วนะครับ เราจะแกะตามเนื้อหยกที่มี เพราะว่าหยกมีราคาไม่อยากตัดทิ้งนะครับ อันนี้ความสูงก็อยู่ประมาณอยู่ประทานโทษนะครับ องค์นี้สูง10นิ้ว9นิ้วกว่าๆ10นิ้วครับโดยประมาณเป็นปางมารวิชัย อันนี้เป็นปางมารวิชัยศิลปะก็จะไปออกทางเมียนมาพม่านิดนึงนะครับ เป็นทางล้านนากับผสมพม่า แล้วที่อีกองค์หนึ่งในรุ่นแบบเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นหยกอกหยกขาว หน้าตัก8นิ้ว ความสูงก็ราวๆ ราวๆ11 นิ้วโดยประมาณ อันนี้เป็นหยกเนื้อออกขาว ขาวองค์นี้สวยเลยนะฮะ ค่อนข้างสวยเลย ที่เรียนในเบื้องต้นบอกว่าหยกจะสวยอย่างไรก็ต้องมีตำหนิ อันนี้มันจะมีตำหนินิดๆหนึ่งจะเป็นเนื้อหยกจะออกดำนิดๆนะครับ แต่ส่วนมากโดยรวมก็จะสวยเลย นะฮะอันนี้เป็นปางมารวิชัย นะครับ อันนี้เนื้อหยก สำหรับองค์ด้านหน้า อันนี้เป็นหยก พม่าเขียวอินเดีย อันนี้หน้าตักก็ประมาณ5 นิ้ว นะครับ5 นิ้ว ประมาณ5 นิ้ว รุ่นนี้จะจำหน่ายดีฮะ เพราะว่าราคาไม่แรง บางท่านก็ซื้อไปถวายวัดก็ดีนะครับ อันนี้9 นิ้วสูง9 นิ้วนะครับ องค์นี้สวยเหลือมี5 นิ้วตอนนี้มีเหลืออยู่องค์เดียว แล้วสำหรับที่เป็นไฮไลท์อีกองค์หนึ่ง มาเท่าไหร่ก็ลูกค้าก็จะ บูชากันไปเสมอไม่ค่อยเหลือไว้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ องค์นี้จะหน้าตัก9 นิ้ว อันนี้เป็นหยกพม่าหยกพม่าเขียวอินเดีย9 นิ้ว ปางมารวิชัยนะครับ ข้างบนเป็นเกศบัวตูม นะครับ อันนี้ความสูงก็อยู่ประมาณ17 นิ้ว ฐานเป็นดอกบัวคว่ำบัวหงาย องค์นี้จะเป็น2 ชิ้นประธานเนี่ยครับเป็น2 ชิ้น โดยความเชื่อทางคนล้านนาเขาจะเขียนชื่อนามสกุลเราใส่พื้นนี้ เราจะไปถวายวัดก็ดีหรือไว้บ้านบูชาก็เป็นการเสริมดวงชะตาราศีให้กับเราด้วยนะครับ อันนี้เป็นปางมารวิชัยหน้าอกสิงห์คืออกใหญ่ เหมือนพญาสิงห์นะครับ สำหรับต่อไปขอแนะนำ เราพูดกันหลาย ๆ ครั้งในเรื่องปีเสีย อันนี้เป็นปีเสียนะครับ เป็นหยกเขียว หยกพม่า เขียวอินเดีย ขาซ้ายจะเป็นตัวผู้ ขาขวา จะเป็นตัวเมีย นะครับ อันนี้หานี่เก็บ เพราะฉะนั้นปีเสียไปวางโต๊ะทำงาน โดยเฉพาะร้านค้าทำงานธุรกิจการงานการค้าขายก็ดี ก็ว่าไม่จนไม่อด นะครับ เอาไว้ไว้กับบ้าน และที่สำคัญเอาตั้งไว้ มีแก้วน้ำสักแก้วหนึ่งไว้ เพราะว่าปีเสียเขาจะกินน้ำ ปีเสียจะไม่มีรูทวาร อย่างที่น้องดึงได้แนะนำไปปีเสียมีสัตว์มงคล รวมกันอยู่ในปีเสียองค์เดียว นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปบูชาที่บ้านหาแก้วน้ำใสๆหนึ่งแก้ว ตั้งไว้เอาน้ำบริสุทธิ์เลยนะครับเอาตั้งไว้เพราะปีเสียเขากินน้ำ น้ำไปอยู่ตรงไหนน้ำถือว่าเป็นของพิเศษ ไปอยู่ตรงไหนก็เป็นแบบนั้น ไปอยู่ในถ้วยก็เป็นถ้วย ไปอยู่ในจานก็เป็นจาน นะครับ ไปอยู่ในโอ่งก็เป็นรูปโอ่งเพราะฉะนั้นน้ำเป็นของพิเศษ น้ำเป็นพลังงานที่มาก นะครับ เดี๋ยววันโอกาสหน้าจะนำเรื่องน้ำมาคุยเล่าคุยให้กันฟังนะครับ อันนี้เป็นหยกอันนี้ก็หยกเขียวพม่าหยกพม่าเขียวอินเดียเหมือนกัน แต่นี่เป็นกินบะเซี่ยง ทำไมเรียกแบบนั้นเพราะมีสองสีมีขาวและเขียวอยู่ในองค์เดียวกันคนจีนเขาจะหากันเขาบอกว่ากินไม่หมดนะครับอันนี้กินไม่หมด นะครับอันนี้ตัวผู้ขาซ้ายตัวเมียขาขวาอันนี้ก็ไว้อย่างนี้ก็ได้ครับหรือไว้ฝับกันก็ได้ นะครับปกติเขาก็จะตั้งกันแบบนี้เอาแก้วน้ำตั้งหนึ่งแก้ว นะครับน้ำจะเป็นของเย็น แล้วก็นิยมคนจีนจะนิยมเอาหยกไว้ในบ้าน ทำให้บ้านเย็นปรับฮวงจุ้ยสมดุลบ้านได้อันนี้เป็นชุดใหญ่ ตัวนี้องค์ใหญ่เมื่อกี้ขออนุญาตนะครับประธานโทษลืม วัดขนาด ตัวองค์เล็กนี้ความยาวก็ประมาณ5นิ้วความสูงอยู่4นิ้วครึ่งโดยประมาณ4ชิ้นนี้4องค์นี้เท่ากันแต่ชิ้นใหญ่ นะครับความยาวก็ราวๆอยู่9นิ้วเลขมงคลเลย9คือความก้าวหน้าความสูงก็อยู่ประมาณ4-5 นิ้ว5นิ้วครึ่ง นะครับ5นิ้วครึ่งอันนี้มี1คู่ นะครับอันนี้เป็นคู่หนึ่งเป็นคู่ใหญ่เหมาะสำหรับกับร้านค้าบ้านเรือนก็ได้ นะครับไปไว้บ้านคุ้มครองบ้าน ทำธุรกิจการงานการค้าขายก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์นะครับยิ่ง อาปากกิน อาปากดูดเงินดูดทรัพย์และที่วันนี้ไฮไลท์เลยนะครับเต่ามังกร ทำไมบอกว่าเต่ามังกร เพราะว่าด้านเศียรศีรษะจะเป็นรูปมังกร เป็นรูปมังกร และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเนื้อก็จะเป็นเนื้อแก้วเลย อันนี้เป็นหยกขาวออกอมม่วง ขาวอมม่วงจะมีด้านหลังนี้จะเป็นเต่า นะครับเขาว่าสัตว์พญาสัตว์ใหญ่ พญาสัตว์ของคนจีนก็คือมังกรเต่าคือความเข้มแข็งป้องกันภัย ความอดทน นะครับเพราะฉะนั้นสองอย่างรวมในอยู่ในเดียวกันหนึ่งเกิดความยิ่งใหญ่และความอดทนทรัพย์สินไม่หายไปไหนไว้กับบ้านคุ้มครองธุรกิจคุ้มครองบ้านเรือนนะครับอันนี้เป็นขาวออกม่วง ขาวอมม่วงนี่มาเพิ่งแกะมามีอยู่ชิ้นเดียว ท่านใด สนใจก็ติดต่อที่ร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติได้ นะครับ ด้านขาก็จะเป็น ขาพญามังกร ผสมกับขาเต่านะครับ เนี่ยจะมีเกล็ดมังกรทั้งสี่ขาอันนี้แกะตาถูกแบบต้องนะครับของคนจีนเลยสังเกตไปศาลเจ้าจีนเราก็จะเห็นกันเสมอเสมอตั้งอยู่หน้าศาลเจ้า นะครับอันแล้วก็ด้านหลังจะมีเหรียญเงินเหรียญทอง6เหรียญ นะครับเลข6คือเลข มงคลกลับก็คือเลข9นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรจะเป็นมงคลเป็นเหรียญเงินเหรียญทองอยู่ด้านหลัง ข้างละ3เหรียญนะครับอันนี้ นำมาให้ลูกค้าได้ชมกัน อันนี้ต่อไปก็เป็นองค์พระพิฆเนศ อันนี้ก็เป็นหยกเขาเรียกว่าหยกพม่าเขียวอินเดียเหมือนกัน อันนี้เป็นปางเสวยสุข โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขาย ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายก็ดี หรือจะไว้บ้านก็ดี นะครับเหมาะอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งความสุขแล้วก็ประทานพรนะครับ คนที่ทำธุรกิจการงานการค้าขายไม่ควรบูชาพระพิฆเนศปางยืน นะครับก็ปางยืนนี่ก็นี่ส่วนมากที่จะบูชาก็เป็นพวกนักแสดง นะครับหรือผู้ที่เป็นนักพูดพิธีกรอะไรต่างๆนะครับแต่ปางเสวยสุขแบบนี้ปางนั่งก็เกี่ยวกับธุรกิจการงานการค้านะครับเพราะฉะนั้นหน้าตักก็อยู่ราวๆ4 นิ้ว พระพิฆเนศนี้จะมีอยู่2 ชิ้น2 องค์เหมือนกัน2 ชิ้นนะครับอันนี้เป็นหยกพม่าเขียวอินเดีย ต่อมาเป็น พระมหาอุปคุต อันนี้เป็นออกเนื้อเขียวเขียวดำ คนจีนบางท่านหรือบางที่เขาก็จะบอกว่าอะไรนะหยกจักรพรรดิ นะครับเขียวจนเข้มจนดำ พระแห่งโชคลาภ นะครับมือขวาท่านจะล้วงในบาตรท่านจะแงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเพราะว่าพระมหาอุปคุตนี้ช่วงเข้าพรรษา จำศีลอยู่ในทะเลนะครับสะดือทะเล จะแงนหน้ามองฟ้าเป็นปกตินะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับอันนี้นำมา ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับแล้วที่สำคัญวันนี้ไฮไลท์เลยเมื่อ ช่วงก่อนมีองค์หนึ่งมา15 นิ้วมีลูกค้าจากโคราช ก็รับไปเรียบร้อยแล้วราคาสนใจอย่างไรก็ติดต่อมาที่ร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติได้ 089-225-2181 นะครับมาติดต่อมาได้แล้วก็ถามราคาราคานี้ราคาแบบมิตรภาพเลยนะครับต่อได้ต่อลดได้ลดนะครับนำไปส่งถึงที่อันนี้เป็นปางประทานพรศิลปะก็จะเป็นแบบพม่าผสมล้านนา นะครับ อันนี้เนื้อแก้วเลยใสเลยนะฮะออกขาวอมม่วง พระเกศเป็นเปลวเพลิง นะครับ องค์นี้หน้าตักอยู่ราวๆประมาณ12 นิ้ว12 นิ้ว12 นิ้วนะครับ ความสูง21 นิ้ว นะครับอันนี้เป็นก้อนเดียวเป็นเนื้อชิ้นก้อนเดียวกันเลย โดยเฉพาะหยกขาวออกม่วงนี้ค่อนข้างจะหายาก บังเอิญช่วงนี้ได้หยกขาวม่วงมาก็เลยแกะก้อนใหญ่อันไหนสวยหน่อยก็แกะเป็นองค์พระที่เป็นชิ้นเดียวกันไล่ลดหลั่นลงไปก็แกะเป็นองค์พระองค์เล็กไปนะครับเพราะทุกอย่างมีราคา อันนี้ก็เป็นศิลปะปางมารวิชัย องค์นี้หน้าตักนะครับขออนุญาต หน้าตักอยู่6นิ้วครึ่ง ประมาณ6นิ้วครึ่งความสูงนะครับ ความสูงอยู่9นิ้ว ความสูง9นิ้วองค์นี้ก็สวย สังเกตนะครับองค์พระเราจะไม่เหมือนกับที่เขาจำหน่ายกันอย่างเช่นเขาจะมี5นิ้ว3นิ้ว7นิ้ว5นิ้ว9นิ้วแต่ของร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติเราอาจจะมีเศษมีเกินเช่นบางทีอาจจะเป็น6นิ้วครึ่ง7นิ้วครึ่ง8นิ้วอะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะ เราไม่อยากตัดหยกทิ้งเพราะหยกทุกชิ้นมีราคามีค่านะครับเราจะแกะไปตามสภาพเนื้อก้อนหยกที่มีออกมา แล้ววันนี้ไฮไลท์อันนี้เป็นต้นแบบ นะครับต้นแบบก็มีลูกค้าสั่งไปก็หลายชิ้นแล้ว นะครับ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าโอกาสหน้าถ้าลูกค้าอยากได้อีกสีแบบนี้อย่างนี้จะมีอีกหรือไม่ตอบไม่ได้เพราะชิ้นก้อนหยกแต่ละช่วงแต่ละช่วงเข้ามา ก้อนหยกจะไม่เหมือนกัน เราจะไปเจาะจงซื้อแบบนี้ราคาแบบนี้ไม่ได้ราคาก็จะสูงอัพขึ้นไปเลยอันนี้เป็นออกขาวม่วงเนื้อนี่เป็นเนื้อแก้วเลย อันนี้เป็นพญาศรีสุโธนาคราชเป็นจะเป็น9เศียร1 2 3 4 5 6 7 8 9 9เศียรสังเกตนะครับแต่ละเศียรจะไม่ค่อยเท่ากัน เนี่ยครับเพราะแต่ละองค์ไม่เหมือนกันพญานาคแต่ละองค์แต่ละองค์นะครับพระเศียรของท่าน นะครับ อันนี้เป็นขาวออกม่วง อันนี้เป็นองค์พระพุทธรูปปางสมาธิปางที่องค์สมเด็จพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในอาทิตย์ในสัปดาห์ที่6คือปางสมาธิ พญามุจรินหรือพญาศรีสุโธนาคราชก็ขึ้นมาแผ่พังพานรักษาพระพุทธเจ้านะครับเป็นนี้เป็นรัตนบัลลังก์ของพระพุทธเจ้าอันนี้แกะรายละเอียดเลยนะครับตามเกศมังกรเกศพญานาค สวยงามแล้วอีกองค์หนึ่งพญามุจรินอันนี้เป็นพญามุจรินคือมีเสียงเดียว นะครับพญามุจรินจะมีเสียงเดียว เดี๋ยวผมฉายไฟให้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะยกให้ชมนะครับออกขาวม่วง อันนี้ความสูงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับความสูงอะไรต่างๆองค์เมื่อกี้ความสูงนะครับอยู่21นิ้ว ขออนุญาตกลับย้อนกลับมานิดนึง21นิ้วเอาเฉพาะฐานนะครับเฉพาะฐานนี่10นิ้วฐานด้านล่าง10นิ้ว แล้วองค์นี้เดี๋ยวขออนุญาตยกมาให้ชมเลยนะครับ องค์นี้สวย อันนี้ฐานก็ราวๆอยู่8นิ้วความสูงอยู่18นิ้ว อันนี้เป็นพญามุจลินคือมีเศียรเดียว นะครับ บังเอิญเราได้ก้อนหยกที่ตัดออกมาเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นชิ้นไปแกะได้แบบไหนเราแกะแบบนั้นนะครับทุกอย่างมีราคาทุกอย่างมีค่า นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นำเรื่องต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธรูป หยก ก็ดี หยกเขียวก็ดี หยกเขียวเข้มก็ดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งบางท่านยังไม่ทราบ อันนี้คือหยกแดง หยกแดงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอาไฟส่อง อันนี้คือหยกแดง หยกแดง อันนี้คือตระกูลหยก อันนี้จะติดเขียวนิดๆ อันนี้ทางร้านน้องหนึ่งก็รีวิวไปทีหนึ่งนะครับ บางท่านสนใจบอกว่าหยกแดงมีเหรอเพิ่งเคยเห็นนะครับ แล้วก่อนนี้ก็หยกแดง แต่เนี่ยฮะหยกแดงนะครับ อันนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ชม YouTube ก็ดี Facebook ก็ดี เพจร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติ ร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติจะออกบูธที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นใต้ดินหน้า MK วันที่ 6 กรกฎาคมถึง 17 กรกฎาคม 2566 นะครับ ท่านใดสนใจอย่างไรติดต่อมาที่น้องหนึ่งก็ได้ 0892252181 และอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทุกปีร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติจะถวายเครื่องสักการะ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง เพราะว่าเราเชื่อว่าของอย่างเงี้ยหยกทุกอย่างเป็นของพระแม่ธรณีของเทวดารักษา เพราะฉะนั้นทุกปีเราจะมีการบวงสรวงถวายเครื่องสักการะนะครับทำบุญบ้านทำบุญร้าน ปีนี้จะตรงกับวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 จะเริ่มพิธีกรรมก็คงราวๆประมาณ9โมงเช้านะครับ ท่านใดอยากมาร่วมพิธีกรรมมาสืบดวงชะตาเสริมดวงนะครับ ทางน้ำหนึ่งรัตนชาติก็จะมีการพิธีเสริมดวงให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ที่มีอุปการะคุณกับร้านน้ำหนึ่งรัตนชาตินะครับ โอกาสวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ชมคลิป YouTube ร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติ ดูทางเฟซบุ๊กก็ดีทางเพจก็ดีนะครับ สนใจยังไงติดต่อกลับมาที่น้องหนึ่งนะครับ 0892252181 ครับ สุดท้ายนี้ขออำนวยอวยผลอวยพรทุกท่าน มงคลใดที่เกิด มงคลใดที่มีก็ขอให้เป็นมงคลกับทุกๆท่านนะครับ ขอมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญครับผมขอบคุณครับผม